สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 3 เอ้ย วันที่ 2 ของเรานะคะ
รีบ
สำหรับเราสามคนไปสวนสตรอเบอรี่นะคะ
โอ้ยฟ้า ฟ้าดูฟ้า โอ้ยเมฆสวยมาก
ขณะนี้เวลาตี 5:35 นะคะ
แต่ว่าแดดเดี๋ยวนะ อยู่หลังป่า แดดแรงอยู่ โอ้ย ชอบฟ้าจังเลย สวย
เราจะไหวกันไหมวันนี้
ไม่ไหวบอกไหว
ใช่
นี่นะคะ ตี 5 ใช่ไหม 5:30 อ้าว แดดบัง ค่ะ
นี่อันนี้แหละที่ไป อุ้ย รถคันหน้ามัน
มันน่าจะเป็นรถคันหลังป่ะ คือคนขับรถบอกว่าวันที่ 3 เห็นรถข้างหลังบอกไอ้รถคันหน้า <laughs> แล้วงง
สับสนกับชีวิตตัวเอง
เออ
ทุ่งข้าว ข้าวสาลี โอ้โห กลิ่นตุยๆ ออกมาเลย ขี้วัว มาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้ว เราเอารถลงรถนะคะ
เขามีเก้าอี้เล็กด้วย คันที่ 1
ว่ามันจะ เรามีรถส่วนตัวนะคะวันนี้ เราไม่ต้องเดิน
ไม่สิ เอามาข้างนี้เหอะ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเขาไปจอดรถ
เดี๋ยวช่วยจับ
จับหัวไว้ เออ
เช้าๆ นะคะ ขี่จักรยานไปเก็บสตรอเบอรี่กันนะคะ
พอมันมาพร้อมกันอ่ะ
ที่มองเห็นไกลๆนู่น จะมีรถ พาพนักงานจากที่อื่นนะคะ มาเก็บ คือเขาคงต้องการผลไม้ค่ะ ต้องการสตรอเบอรี่เพิ่ม แต่ว่าคนที่สวนของเราเก็บไม่ทันนะคะ เขาก็เลยเอาพนักงานของเขามาเก็บเอง เยอะมาก
ยังไงเนี่ย
ตอนนี้หลังจากเก็บเสร็จนะก็มานั่งพักกายา
พูดปั่นจักรยาน
คนนี้มาก่อนเขาเลยค่ะ
ไม่ไหว หมดแรง คนแดดเดียว <laughs> เคยเห็นปลาเค็มแดดเดียวไหม คนแดดเดียว นั่งอยู่เนี่ย ไปอาบมาแล้วหนึ่งแดด ไม่ไหว
อ่ะ สาธิตอันนี้ให้ดูหน่อย
อะไรคะ
ตอนแรกก็หมวกเขาของเราก็เป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าแดดร้อนมากวันนี้ ของเราเราให้หมวกอันนี้ไป
หลังจากนั้นนะคะเราก็ทำนวัตกรรมนะคะ
คนละใบนะ หลังจากนั้นเข้าไป
มันเป็นนวัตกรรมเพราะแผ่นอลูมิเนียมเนาะก็จะสามารถสะท้อนแสงได้หลักการง่ายๆ และถูกมากปกติเราห่ออาหารร้อนนะ แล้วก็ปิ้งเผาอะไรอย่างเงี้ย เราก็ apply ประยุกต์นะคะ เอาอันนี้มาห่อบนข้างบนหมวก เพราะเวลาพระอาทิตย์มันร้อนมากๆ มันโตแสงตกตรงนี้มันก็จะสะท้อนออกไป มันก็จะลดความอุณหภูมิความร้อนในหัวเรานะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยอากาศข้างนอกมันร้อนมาก อันเนี้ยค่ะ มันได้แค่ส่วนหนึ่งแต่มันก็ไม่ไหว มีความรู้สึกเหมือนเลือดหัวกำลังเดือดอยู่นะคะ วันนี้เลยต้องขอกลับมาก่อนนะคะ อันนี้ประยุกต์ได้ถ้าใครสนใจสำหรับคนเก็บสตรอเบอรี่ดีขึ้นค่ะ เมื่อวานกินยา2เม็ดแก้ปวดหัววันนี้เม็ดเดียว ถือว่าประสบผลสำเร็จเล็กน้อย <laughs> นวัตกรรมง่ายๆ
แต่เพื่อนข้างๆสิ แสบตาแป๊บแป๊บ
ไหน
อยู่ข้างๆอ่ะ
เพื่อนข้างๆ เพื่อนข้างๆมาแล้ว ตัวเงิน <laughs> หมวกเงินมาเลย <laughs> สะท้อนแสงมาเลย
โอเค เราต้องกลับบ้านกันละ
เรากลับบ้านกันเถอะ
เขาหนีกันหมดละ
เราตื่นกันตี 4เลิกงานตอนนี้ก็3 โมงใช่ไหมเนี่ย 2-3 โมง
โอเค บ๊ายบายนะคะทุกคน
เซเลบใหม่ เพราะว่ายูทูบเบอร์ติดตามชีวิตตลอดเวลา
ดูนะคะ ว้าวว้าวเราพักเที่ยงกันนะคะ เรามีอาหาร
ตั้งแต่ยังไม่ตื่นดีอ่ะ ใส่น้ำตาล ใช่ไหมอันนี้ของคุณพี่ เค็มเล็กน้อย มันผัดไว้ตั้งแต่ตอนเย็น
อาหารป่าๆนะคะ เห็ด สักกุ้ง
พอมันมาพร้อมกันอ่ะ
ที่มองเห็นไกลๆนู่น จะมีรถ พาพนักงานจากที่อื่นนะคะ มาเก็บ คือเขาคงต้องการผลไม้ค่ะ ต้องการสตรอเบอรี่เพิ่ม แต่ว่าคน ที่สวนของเราเก็บไม่ทันนะคะ เขาก็เลยเอา พนักงานของเขามาเก็บเอง เยอะมาก
ยังไงเนี่ย
ตอนนี้หลังจากเก็บเสร็จนะก็มานั่งพักกายา
พูดปั่นจักรยาน
คนนี้มาก่อนเขาเลยค่ะ
ไม่ไหว หมดแรงคนแดดเดียว <laughs> เคยเห็นปลาเค็มแดดเดียวไหมคนแดดเดียว <laughs> นั่งอยู่เนี่ย ไปอาบมาแล้วหนึ่งแดดไม่ไหว
อ่ะ สาธิตอันนี้ให้ดูหน่อย
อะไรคะ
ตอนแรกก็หมวกเขาของเราก็เป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าแดดร้อนมากวันนี้ ของเราเราให้หมวกอันนี้ไป
หลังจากนั้นนะคะเราก็ทำนวัตกรรมนะคะมันเป็นนวัตกรรมเพราะแผ่นอลูมิเนียมเนาะก็จะสามารถสะท้อนแสงได้หลักการง่ายๆและถูกมากปกติเราห่อ
คนละใบนะ หลังจากนั้นเข้าไป
อาหารร้อนนะแล้วก็ปิ้งเผาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ apply ประยุกต์นะคะเอาอันนี้มาห่อบนข้างบนหมวกเพราะเวลาพระอาทิตย์มันร้อนมากๆมันตกแสงตกตรงนี้มันก็จะสะท้อนออกไปมันก็จะลดความอุณหภูมิความร้อนในหัวเรานะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น ด้วยอากาศข้างนอกมันร้อนมาก อันเนี้ยค่ะมันได้แค่ส่วนหนึ่งแต่มันก็ไม่ไหวมีความรู้สึกเหมือนเลือดหัวกำลังเดือดอยู่นะคะวันนี้เลยต้องขอกลับมาก่อนนะคะอันนี้ประยุกต์ได้ถ้าใครสนใจสำหรับคนเก็บสตรอเบอรี่ ดีขึ้นค่ะเมื่อวานกินยา2 เม็ดแก้ปวดหัววันนี้เม็ดเดียวถือว่าประสบผลสำเร็จเล็กน้อย <laughs> นวัตกรรมง่ายๆ
แต่เพื่อนข้างๆสิ แสบตาแป๊บแป๊บ
ไหน
อยู่ข้างๆอ่ะ
เพื่อนข้างๆเพื่อนข้างๆมาแล้ว ตัวเงิน <laughs> หมวกเงินมาเลย <laughs> สะท้อนแสงมาเลย
โอเคเราต้องกลับบ้านกันละ
เรากลับบ้านกันเถอะเราตื่นกันตี
เขาหนีกันมาละ
4เลิกงานตอนนี้ก็3 โมงใช่ไหมเนี่ย 2-3 โมง
โอเค บ๊ายบายนะคะทุกคน